เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Plants vs Zombie นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเจอซอมบี้ขั้วโลกเหนือนะครับ หรือซอมบี้ yeti นั่นนะขั้นแรกเราต้องกดมานี้นะครับ ให้เรามาที่ Adventure 2 นะครับผมพี่อยากรู้ไหมว่าเป็น Adventure 2 เราก็ดูจากท้องฟ้าครับ Adventure 1เนี่ยมันจะเป็นท้องฟ้าสีแบบสีฟ้าใช่ไหมแต่ Adventure 2เนี่ยให้เรากดไปตรงนี้นะเนี่ยเห็นปุ่มที่ไหมเนี่ยให้เรากดไปนี้นะกดปุ๊บให้เราเข้าด่านนี้นะ ด่าน 10นะคือถ้าเราเนี่ยไป คือถ้าเราไปเล่นด่าน 10ด่านทะเลมืดของ Adventure 1เนี่ยมันจะไม่ได้นะ ให้เรามาที่ Adventure 2กด เอ้าเอาอะไรเนี่ย โอเคที่ Adventure 2กดด่านนี้นะ โอเคไปเลย โอเคแล้วก็มาพูดจบเนี่ยเห็นไหมมันมาละ เนี่ยซอมบี้ yeti อะโอเค โอเคเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็มาสอนเฉยๆนะครับ มาสอนเจอซอมบี้ yeti นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับมันคลิปสั้นเนาะไม่ได้เล่นดู ก็ลองไปเล่นกันดูนะ ไปหากันดูนะ บายครับ